จากการที่ได้ลงพื้นที่สืบค้นแหล่งโบราณสถาน ในพื้นที่จังหวัดสกลนครหลายจุด เราได้รับข้อมูลโบราณสถานที่ตกสำรวจ ซึ่งไม่เคยมีการจดบันทึกหรือเล่าถึง และวันนี้ผมได้รับข้อมูลจากชาวบ้านว่า ยังมีปราสาทโบราณที่หลับไหล ซ่อนตัวอยู่กลางทุ่งนา กลางเมืองสกลนคร ซึ่งอยู่ห่างจากสะพานขอมโบราณประมาณ แปดร้อย เมตร และห่างจากปราสาทนารายณ์เจงเวงประมาณ สอง กิโลเมตร โดยชาวบ้านเรียกจุดนั้นว่า ปราสาทโพนสิม ตั้งอยู่ที่บ้านกกส้มโฮง ตำบลธาตุนาเวง อำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร ปราสาทโพนสิม ปัจจุบันอยู่ในที่ดินของเอกชน มีการทำรั้วกั้นไว้ คนภายนอกไม่สามารถเข้าไปดูหรือสำรวจได้
ตะกี้สูงเลยบ่ครับฐานปราสาทเนี่ย
อ่าตะกี้แต่โตอันนั้นน่ะมันสิสูงตรงตรงเพิ่นที่เพิ่นอยู่ค่ะ
ครับ
เออแล้วก็เป็นเป็นเกาะขึ้นไปนะภาษาบ้านเฮาเนาะเป็นเกาะ
เป็นก้อกันไปอยู่กลางน้ำบ่ครับ
เอออยู่กลาง
อยู่กลางสระบ่
เออกลางกลางอ่ากลางนั่นมีแต่ป่าล้อมรอบแล้วก็มีมีน้ำ
มีมีสระล้อมอีกรอบนึง
ค่ะมีมีน้ำ
แล้วก็มีมีปราสาทตัวนี้อยู่ตรงกลาง
ค่ะอยู่ตรงกลางค่ะ
ครับเราก็คือได้รับความอนุเคราะห์จากคุณแม่ครับ หมายความว่าเราไม่สามารถที่จะเข้าจุดอีกจุดหนึ่งได้ ซึ่งณปัจจุบันครับปราสาทโพนสิมเป็นพื้นที่ของเอกชน คุณแม่ที่อยู่ข้างๆเขาบอกว่าสามารถที่จะเข้าด้านหลังบ้านของคุณแม่ได้ โดยการมุดรั้ว เราก็จะไปดูครับว่าฐานปราสาทโพนสิมเป็นยังไง ติดตามไปพร้อมกันครับ คิดว่า ตรงนั้นน่าจะเป็นฐานปราสาทโพนสิมที่เขาบอก แต่เราจะเข้าไปยังไง ปัญหาของเรา ก็คือ รกมาก เราคงจะได้มุดรั้วเข้าไปเนาะ แต่ที่เราต้องระวังครับก็คือณปัจจุบัน จุดที่พบฐานปราสาทโพนสิมเป็นพื้นที่ของเอกชนครับ เดี๋ยวเราจะลองมุดเข้าไปครับ ยังไงก็มาแล้วน่าจะถ่ายก่อน จุด ที่เราจะไปค้นดูวันนี้ครับ ไม่ห่างจากปราสาทขอม พระธาตุนารายณ์จึงเวงครับประมาณสักหนึ่งกิโล แล้วก็ ใกล้กับ จุดที่พบสะพานขอมครับ ซึ่งก็ประมาณหนึ่งกิโลครับจากนี้ แต่ตอนนี้เรายังไม่เห็นนะครับว่า ฐานปราสาทโพนสิมที่ เขาบอกอยู่จุดไหน มันต้องเป็นตรงนั้นนะพี่ว่า ที่เราถามแม่นะแม่บอกว่า อยู่ตรงนี้ สมัยยังน้อยเพิ่นบอกกล้ามาเพิ่นว่าผีเค็ด เนื่องจาก ยุคสมัยเปลี่ยนไปครับตอนนี้ ปราสาทขอมในสมัยโบราณผมคิดว่าก็คงจะตั้งเด่นเป็นสง่าครับแต่ตอนนี้เป็นพันๆปีผ่านมาแล้ว ก็คงเหลือแต่ฐาน และในปัจจุบันครับแถวนี้ก็คือเป็น เป็นพื้นที่ของเอกชนครับปล่อยให้มีหญ้าขึ้นรกร้างเลย เรายังหาฐานปราสาทไม่เจอครับเดี๋ยวเดินไปดูสักพัก โอ้หมามุ้ยละ โจ้หมามุ้ยละโจ้ อุปสรรคครับ หมามุ้ย หมามุ้ยเล่นงานแล้ว วาย ยังไม่เห็นฐานปราสาทครับแต่ที่แน่ๆตอนนี้ก็คือ เห็นหมามุ้ยครับ
อุปสรรคของเราคือ จุดที่เราสำรวจมีหมามุ้ย มีมดแดง สรุปว่าการลงพื้นที่สำรวจของเราในวันนี้ล้มเหลว เราไม่พบปราสาทโพนสิม หรือฐานของปราสาทโพนสิม เราตัดสินใจยกเลิกการสำรวจ แต่ยังถือว่าโชคดีอยู่บ้างครับ จากการสืบค้นข้อมูล เราได้ทราบว่าเคยมีคนเข้ามาสำรวจก่อนหน้าเราแล้วหนึ่งคนเมื่อปี สองพันสิบแปด และได้ถ่ายภาพไว้ จากภาพที่เราได้เห็น สันนิษฐานว่าเป็นฐานของปราสาทโบราณ พบก้อนหินศิลาแลง และหินทรายกระจายอยู่โดยรอบ มีสระน้ำโบราณ เป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาของคนในยุคโบราณครับ
ตั้งแต่อยู่นำพ่อนำแม่นำตานำยายมาเนาะก็อยู่ในนี่บ่ได้ไปไสแต่เดี๋ยวนี้บ่ได้ไปเบิ่งจักเทื่อ บ่เคยไปทางนั้นค่ะเพราะว่าอันมันบ่แม่นส่วนของเฮาแล้วก็มันมีคนมาครอบครองเฮาก็บ่กล้าเข้าไปหั้นนะ
อืม อืมสมัยที่แม่ยังน้อยๆเนี่ยตรงนี้มันเป็นฐานปราสาทมันเป็นแนวไหนแม่
มัน มันก็หกนะ
หก
ลูกเอ้ยหกหกก็แม่ก็ยังว่ามันสิเป็นจอมแบบนี้นี่นี่เป็นจอมแบบนี้มันสิมี
อืม
มีอันมีน้ำล้อมรอบมันสิเป็นจอมขึ้นไปสูงๆเฮาก็บ่คือพ่อแม่เพิ่นก็บอกว่าบ่ให้ไปใกล้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ยันยันว่าเฮาเด็กน้อยบ่จักความยันไปลบหลู่หยังเพิ่นหั้นนะค่ะก็ความความเชื่อเนาะสมัยโบราณเพิ่นเพิ่นก็สอนมาแบบนั้นก็เฮาก็บ่ได้ไป
อืม อืม
มันกอหน่อไม้นะก็กอหน่อไม้ของซุมแม่ละเบ้อก็บ่ได้อันนั้นบ่ค่อยได้ไปหามีแต่ผู้อื่นเอาไปกิน
ย่าน
อืมคือหมายถึงว่าความศักดิ์สิทธิ์ของเพิ่นแต่กี้มันเป็นป่าได้ลูกเอ้ยมันเป็นป่ามันบ่ได้แปลนแบบนี้
อืม ครับ
อันนี้มันเพิ่นมาเพื่อเพิ่นซื้อครอบครองแล้วเพิ่นก็มาไถมาเฮ็ดมาอหย่างเพิ่นก็ลงทุนของเพิ่นหั้นนะก็บ่เคยย่างไปเบิ่งจักเทื่อ
อืม ก็เป็นยุคสมัยเดียวกันกับสะพานขอมเราเนาะ
ค่ะ
บ่ได้ไกลกันนะเป็นสะพานขอมนี่
บ่บ่ไกลบ่ไกลได้
ฮอดบ่ห้าร้อยเมตร
เออสะพานของก็วางนั้นไปอันนั้นน่ะไปวางนั้นจักน้อย
ครับอืม ครับผม
นั่นนะก็เลยว่าเดี๋ยวนี้สิซากเพิ่นสิไถเพราะเพิ่นไถหลายเทื่อเพิ่นถมหลายเทื่อได้ถมหลาย
ตะกี้นี่สูงเลยบ่ครับฐานปราสาทนี่
อ่าตะกี้แต่โตอันนั้นน่ะมันสิสูงตรงตรงเพิ่นที่เพิ่นอยู่ค่ะ
ครับ
เออแล้วก็เป็นเป็นเกาะขึ้นไปนะภาษาบ้านเฮาเนาะเป็นเกาะขึ้น
เป็นเกาะกันไปอยู่กลางน้ำบ่ครับ
เอออยู่กลางเออกลางกลางกลางนั่นมีแต่ป่าล้อมรอบแล้วก็มีมีน้ำ
อยู่กลางสระบ่ มีมีสระล้อมอีกรอบนึง
ค่ะมีมีน้ำ
แล้วก็มีมีปราสาทตัวนี้อยู่ตรงกลาง
ค่ะอยู่ตรงกลางค่ะ
อืม
แล้วนี้ก็สิบ่อาจสิบ่เหลือซากเพราะเพิ่นเพิ่นถมเพิ่นไถโอ้ยเพิ่นถมเป็น เป็นพันโหลดพุ่นบ่เจ้าของที่เพิ่นค่ะ
อืม ครับ
เพิ่นถมเพิ่นอันนั้นจักเพิ่นเฮ็ดแนวใดก็บ่จักก็ยังว่าเอ้าเพิ่นคือ เฮ็ดได้หั้นนะเฮากะ
อืม
แต่เฮากับปลูกพ่อแม่เฮาปลูกฝังมาแนวนั้นหั้นนะลูก
ครับ เป็นที่โบราณสถานเนาะ
เด้อค่ะ
ผมคิดว่าคนในเมืองสกลนครเนี่ยยังบ่ทราบมาก่อนว่า มันมีปราสาทอีกหลังหนึ่งที่
บ่ฮู้ดอกค่ะ
ที่ตกสำรวจ
อืมบ่ฮู้ดอกค่ะ
อืม ตรงนี้เขาเรียกว่าปราสาทโพนสิม
ค่ะโพนสิมค่ะ
เพราะว่าคนโบราณเชื่อว่าตรงนั้นคือสิม
ค่ะ
อืม ก็เลยบอกว่าปราสาทโพนสิมนะแม่เนาะ
ค่ะ
ครับ